โอ้โห ไม่ได้เอาไม้ถือมามาถือเอามือถือกันนั้นเนี่ย
ให้ใครช่วยไหม
ไม่ได้ถือก่อนเดี๋ยว จะได้รู้มุม
มติชนมีมือไลฟ์นะครับ
มีครับมี
ไม่เป็นไรหรอกไม่หรอกเดี๋ยวเราจัดการก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอานี่ก่อน
เอาไหมครับอาจารย์
เกรงใจเขาหาเขามีงานอื่น เดี๋ยวรอให้เขาขึ้นมาก่อน
ถือให้อาจารย์
อ้าวธนนท์อธิบายที่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่มิวเซียมสยามครับ
เฮ้ยเร็วๆหน่อยเรียกเรียกแขกหน่อย
เอ่อมิวเซียมสยามมีงาน Knowledge Fest นะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
เออยังมีเวลาถึงกี่โมง
จะมีเวลาจนถึงสองทุ่มนะครับสองทุ่ม
มาเลย นั่งรถไฟฟ้ามาลง
สถานีสนามชัย
รถใต้ดินเนาะ
ใต้ดินนะ
เออก็มี collab กันระหว่างมติชนกับกทม
ใช่ครับ
มีงานดนหนังสือ
งานหนังสือมีเวิร์กช็อปมีเอ่อเวทีเสวนาต่างๆ
อาหาร อ่าหาท่าน เอ็ม ดี ก่อนท่านปราบ นี่ เอ็ม ดี มติชนนะใครเคยไม่เคยเห็นหน้าก็ รับผิดชอบทุกอย่างเอ๊ะ ฮะบรรณาธิการคนเดียวไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม เป็นไงมีไม่เอาโฆษณาหน่อยเทศกาล ไม่ค่อยพูดใช่ไหม อันนี้บังคับพูดเลยวะ
ครับก็เนี่ยช่วง
ดีนะ
อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะมีกิจกรรมเยอะ
โอเควันนี้มีเช่นอะไรบ้าง
มี กองการสังคีตกทม
อ๋อวันนี้เพลงอะไรลูกทุ่งเหรอ
ใช่มีคุณทศพลหิมพานต์กับคุณดวงตาพวงทอง
โอเค อ๋อ โอเคโอ้วันนี้อากาศดีด้วยนะมาเลยฝุ่นไม่มี
ใช่ใช่ห้าโมงเย็น
มา มายังทันนะผมก็ยังอยู่ถึงหกโมงเดี๋ยวนี้แต่วันนี้เดี๋ยวต้องมีงานศพนิดนึงงั้นเดี๋ยวเขาไปดูอาหารกันได้ไหมอาหารน่าจะเรียกแขกได้ดีนะ แม่ประนาม แข่งกับแม่ประนอมเหมือนเนี้ย แม่ประนามขายอะไร
ขายลูกชิ้นภูเขาไฟค่ะ
หมดแล้วดิ
ยังไม่หมดค่ะ
ยังไม่หมดโอ้โห
เหลือเต็มเลยค่ะ
มาเลยอะ
ใช่ค่ะ เป็นลูกชิ้นแบบไทยค่ะ
โอ้โหเห็นแล้วปวดท้องเลย
อุ้ยไม่ปวดท้องค่ะ
เผ็ดไหมเนี่ย
ไม่เผ็ดค่ะ
มาจากไหนเนี่ย
อ่า ตรงถาดจะเป็นหวานค่ะ คนที่ทานเผ็ดน้อยจะทานได้
อ๋อ ทานได้ใช่ไหมมีอะไรบ้างเนี่ยลูกชิ้น
ใช่ค่ะ ลูกชิ้นมีลูกชิ้นหมูโบราณ
แล้วมีไส้กรอก
มีโบโลน่า มีฮอทดอกแดงในตำนานเอ็นหมูเอ็นเนื้อ
อ๋อแล้วปกติขายที่ไหนเนี่ย
ขายในปั๊มบางจากค่ะแล้วก็ในเซ็นทรัลด้วย
อ๋อเหรอ เอ๊ะ ที่มาที่ไปคืออะไรนะร้านพวกนี้เส้นทางอาชีพเหรอ
เส้นทางเศรษฐี
เส้นทางเศรษฐี
เป็นคนคนที่จะ พาร้านค้าทั้งหมดตรงเนี้ยมาออกงานนี้
คือเป็นเศรษฐีแล้วร้านพวกนี้
เป็นเศรษฐีแล้ว
ยังเป็นยัง
เส้นทางเศรษฐี
ใกล้แล้ว อยู่เส้นทางเศรษฐีใช่ไหมใกล้แล้ว
ใช่ค่ะ ยกระดับแบรนด์ลูกชิ้นค่ะ
อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ยทองดีเบอร์เกอร์โอ้โหน่ากินไหมทำไม่ทันขายไหมเนี่ย สวัสดีจ้ะทองดีเบอร์เกอร์เป็นไงบ้างเบอร์เกอร์หมูหรือเบอร์เกอร์อะไร
หมูไก่เนื้อครับ
โอ้ดีเลยครับ
หมูไก่ยี่สิบห้าครับ
โอ้ยทำไมถูกนะ
แล้วก็เนื้อสามห้านะคะ
โอ้มาเลยพวกเรา มิวเซียมสยามนะนั่งลงมาที่สถานีเลยนะ
สนามชัยครับ
สนามชัย ขนมขนมปังไอติมย่างเนยโอ้เฮ้ยน่ากินว่ะนี่ไอติมเหรอ
ใช่อันนี้เป็นขนมปังย่างเนยค่ะลูกค้าแต่ว่ากินกับไอติม
โอ้โห แล้วทำไมเป็นสีดำอ่ะ
เป็น charcoal ค่ะ
อ๋อ
ใช่ใส่ผง charcoal
แล้วข้างในมีไอติม
อ่า ก็จะไม่มีไอติมค่ะแต่ใช่ต้องเป็นเนยแล้วก็ผ่ากลางใส่ไอติมตรงกลาง
อ๋อมีเนย อ๋อยัดติเข้าไป
ใช่
โอ้น่ากินเว้ย โอ้ไม่เคยกินเลยนะเนี่ยเดี๋ยวต้องลองมาชิมหน่อยอ้าวมาได้นะพวกเราถึงหกโมงเฮ้ยถึงสองทุ่ม เออ มีไส้อะไรบ้างเนี่ยช็อกโกแลตนมสด อันนี้เส้นทางเศรษฐีของมติชนเขา
เส้นทางเศรษฐีแล้วครับผู้ว่า
สวัสดีค่ะ
นี่ใครท่านบก
ใช่ค่ะ
บกอธิบายนี่คืออะไรเส้นทางเศรษฐี
ก็วันนี้เป็นร้านค้า ยี่สิบ ร้านค้าค่ะ ที่เป็นแหล่งข่าวของเส้นทางเศรษฐีด้วย แล้วก็เป็น partner ของเราค่ะ วันนี้เราก็ชวนร้านค้าทั้ง ยี่สิบ ร้านนะคะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็สไตล์ที่ต่างแตกต่างกันออกไปอะค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นร้านดังเลยก็มีทั้งหมดทั้ง ยี่สิบ ร้านก็มาออกวันนี้ค่ะ
นี่เป็นบกเหรอ
ใช่ใช่
ไม่บกเด็กจังเนี่ย
โอ้
ฮะเป็นมานานยังนะ
เป็นเป็นมานานสักพักแล้วค่ะอาจารย์
สร้างเศรษฐีไปกี่คนละ
โอ้โห จริงๆ หนูก็อยากเป็นเศรษฐีนะคะ
อ้าวจริงดิ
อ่ามีร้านนี้ค่ะ Charcuterie บี
โอ้นี่อะไรเนี่ยพม่าแฮมเหรอ
เคเคค่ะ ใช่ค่ะ
โอ
มีทั้ง้เป็นตัว Parma ham ด้วย แล้วก็เป็น
เหรอ
cheese board ค่ะ
น่าทานนะโอ้
ใช่ใช่ก็
ก็เดี๋ยวซื้อไปกินแล้วก็ฟังดนตรีด้วยได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อน่ารักดีนะ
ตัวนี้ก็จะเป็นเซต
อ้าวธนนท์จ่ายตังค์
อ่าได้ครับ
แล้วอันนี้เป็นโอ้
เป็นอะไรคะ ลองอธิบายเล่าให้ฟังหน่อย
ตัวนี้เป็น charcuterie cup ค่ะก็คือจะอยู่ในแก้วแล้วก็รวมชีสทั้งหมดสามชนิด
อ๋อ มีน้ำผึ้งด้วยเหรอ
มีน้ำผึ้งด้วยค่ะ แล้วก็มีทานร่วมกับผลไม้
อ๋อ
ผลไม้อบแห้งค่ะ แล้วก็มีอัลมอนด์วอลนัทค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะทานรวมกันก็จะ
โอเค ครับขอบคุณมากอ้าวธนนท์จ่าย
ได้ครับ
ไม่เบอร์เกอร์ที่บอกยี่สิบห้าบาทเพราะเราไม่เคยเราไม่ค่อยเห็นเบอร์เกอร์ยี่สิบห้าบาท
อาจารย์ชัชชาติคะ เป็นเป็นร้านกาแฟบนรถเวสป้าค่ะ จริงๆเป็นอาชีพเสริมค่ะ
โอ้
เจ้าของร้านเป็นคุณครู แต่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็จะมีอาชีพเสริม
อ๋อ แล้วไปจอดที่ไหนจ้ะอย่าจอดบนฟุตบาทนะฮะ
อยุธยาครับ
เอาอยุธยาเลยเหรอขับไปอยุธยาเนี่ย
วันนี้เอาใส่รถมา
โอ้โห แล้วขายอะไรวันนี้เป็นกาแฟมือเหรอ
ใช่ครับ เป็น slow bar ครับ
โอ้ดีเลยครับ
ใช่ครับ
ขายดีไหม
เวลา ขายที่อยุธยาต้องไม่มีไฟฟ้าใช้
อ๋อ
ก็คือจะใช้บดมือแล้วก็เป็น press เป็นใช้แรง
แล้วที่นี่ใช้มีไฟฟ้าใช้ไหม
นี่เครื่องใช้ไฟฟ้าครับ
อ๋อนี่ให้ต่อไฟฟ้าเอา
ใช้เครื่องบดไฟฟ้า
น่ารักดีครับมาอุดหนุนได้นะ
ครับผม
โอเค เออ อันนี้อะไรร้านชาม
ร้านนี้เป็นร้านค่ะ เป็นร้านชามก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุก
ครับ
เส้นคลุกคืออะไรโอ้โหน่ากินว่ะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เออเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบเออโบราณของแบบ
ของเรา
เป็นสูตรแบบคุณยายอะไรเงี้ยครับ
โอ้หอมมากเลยนะ
ใส่ใส่ซีอิ๊วครับผม
โอ้ใส่ซีอิ๊วดำ
ใช่ครับเป็นปรุงซอสซีอิ๊วครับ
อ๋อโอ้แล้วก็คลุกเอา
ใช่ครับ
มีถั่วลิสง
ครับ
น่ากินดี โอเคครับ
แต่ละร้านที่เลือกมาค่ะ อาจารย์ก็จะมีความทานง่าย
อ๋อกินง่ายๆนะ
ร้านนี้เป็นร้านดังเลยไวรัลเลย
นี่ร้านอะไรเนี่ย ร้านอะไรนะ
ร้าน ใช่ค่ะ
อนันต์จะอนันต์จะปั่นชาเย็น คนไหนอนันต์เนี่ย นี่อนันต์เหรอพูดจริงพูดเล่นอ๋อดีครับขายดีไม่ใช่อนันต์
ค่ะ วัน
นี้ได้เรื่อยๆค่ะ
อานันต์จะปั่นชาเย็น
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นเอ่อชาไทยกลิ่นควันไม้นะคะ
เออ เออ
signature ของที่ร้านค่ะ
อะไรนะ
ชาเป็นชาไทยกลิ่นควันไม้ใช่
ชาไทยกลิ่นควันไม้
หรือบางคน
ขอลมควันเหรอ
ใช่ หรือบางคนก็จะบอกว่าเหมือนกลิ่นควันธูปควันเทียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ นี่มันแนวไหนเนี่ยแนวสายมูเหรอ
ใช่แนวสายมูค่ะ จะเป็นแบบว่าสามารถปราบผีได้
อ๋อ ปราบผีได้
ใช่ แล้วก็แบบว่ามีก้อนทองสายมูแจกให้ด้วยค่ะ
อ๋อฮะ
ให้ลูกค้าได้ไปแล้วก็เฮงเฮง
กินกินชาแจกทอง
ใช่นี่ค่ะได้อยู่นะคะนี่ค่ะ
จะไหวเหรอเนี่ย
มูมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อก่อนเดี๋ยวซื้อก่อน
ค่ะ
โอเคครับมาอุดหนุนได้นะ
ได้ขอบคุณค่ะ
ร้านมีมีเรื่องราว
หรือมันลั้น
หรือมันลั้นค่ะ
หรือมันลั้นอ๋อมันคืออะไรเนี่ยขายอะไรเนี่ย
หรือมันลั้น
โอ้โหชื่อมันแปลกๆทุกร้านเลยเว้ย เออ
มันอาม่าบอกว่าร้านจะขายก็แล้วแต่ลื้อเลย
อ๋อแต่อันที่สุดอาม่าเหรอ
ใช่ค่ะ
อาม่าด่าหน่อยนึง
ใช่ค่ะ เพราะว่าไม่มีใครเขาเอาไปใส่นม ไม่มีใครเอาไปใส่ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อหรือมันร้าน
เป็นเก๊กฮวยรูปแบบใหม่
อ๋อเก๊กฮวยใส่นมด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อดีไหมจ๊ะ
ดีค่ะ เราลดความหวานได้ค่ะ เพราะเบสหนูว่าไม่หวานเลย
อ๋อ แล้วลูกค้ากินบ้างไงบ้างอร่อยไหมกินยัง
ยัง
เหรอ ต้องด่าลูกค้าหรือมันร้าน มากินทำไมฮะต้องด่าลูกค้าด้วย ดีจ้ะ โคโค่สตอรี่ ขายพี่พี่กันได้สวัสดีพี่พี่ทักเดี๋ยวเดี๋ยวไปหา ไลฟ์สดก่อน โอ้ น่ากินนะ ขนมจากมะพร้าว
ค่ะขนมถ้วยใบเตยมะพร้าว
อ๋อโหน่าทานเนี่ย มามาอุดหนุนได้เลยนะ มีหลายอย่างเลย อันนี้อะไรเนี่ยเนื้อแคมไฟ
เนื้อแคมไฟ
เนื้อย่างเหรอจ๊ะ
เป็นเป็นเนื้อย่างลูกเต๋าค่ะของร้านของเอ่อเป็นเชฟอายุสิบเอ็ดขวบ
อ๋อ อ๋อ ไหนอะเชฟ
น้องฟิจิวันนี้ไม่ได้มาค่ะ
น้องไม่มาค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
พี่น้องกันค่ะ
อ๋อหรือมาร้านกับ
ใช่ค่ะ
เป็นเครือเดียวกันค่ะ
อ๋อ
เป็นน้องฟิจิเขาจะเป็นอ่า MasterChef Kids ค่ะ แล้วคุณพ่อเขาก็เลยเปิดร้านให้
อ๋อ เปิดร้าน
ใช่ ตอนนี้น้องก็อายุประมาณสิบสิบสี่
สิบเอ็ดสิบ
สิบสามเปิดมาแล้วสามปีประมาณสิบสี่
อ๋อ เก่งนะ
และเนี่ยเป็นสูตรของน้องเขาน้องเขาแบบทำตัวเนี้ยค่ะ เนื้อมันนรก
เนื้องัว
เนื้อมันนรก
ก็คือจะเป็นน้ำมันพริกเผาที่เป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน
โอ้โห
แต่ว่าเราแบบเผ็ดนิดนึงแต่ว่าทานได้
แม่นี้เขียนว่าเนื้อเนื้องัว
อันนี้เนื้องัวค่ะ เนื้องัว
เนื้องัว เนื้องัว
เป็นเนื้องัวสเต็ก
อ้าวแวะมาได้นะครับพวกเราถึงสองทุ่มนะ อันนี้อะไรนี่ ทองม้วนสด ทำไมต้อง double ด้วยอ่ะ สวัสดีจ้ากินยังสวัสดีจ้า ฮัลโหล โอ้หอมไหมเนื้อนี้ ทองม้วนสด ปกติเราต้องไปกินตามไอ้มอเตอร์เวย์นะเวลาพัทยามันจะมีทองม้วนสดกินเยอะ
ร้านคุณยงค่ะเป็นทองม้วนสดเจ้าดังหน้าหน้าเพาะช่างค่ะ
อ๋ออยู่ที่ไหน อ๋อตรงนี้เอง
ใช่ค่ะ
อ๋อใกล้ๆเออ
กลิ่นจะหอมมากต้องเดินแถวนี้
อร่อยไหมจ้าชอบทานไหมเคยทานยัง
ยังค่ะเดี๋ยวเราจะลอง
อ๋อ หอมมากเลย นี่เป็นใบเตยเหรอจ๊ะมะพร้าว
ใช่ค่ะ เป็นใบเตยกับมะพร้าวอ่อน
แล้วทำไมเป็นสองชั้นคืออะไร
สองชั้นก็คือจะมีทองม้วนสดอยู่ด้านในด้านนอกเป็นทองม้วนกรอบค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ จะพันสอง texture ก็คือทำสองรอบค่ะ
อ๋อ โอ้น่ากินนะเนี่ย
จะได้ทั้งกรอบแล้วก็ทั้งนุ่มเลย
แล้วร้านอยู่ไหนนะอ๋ออยู่ตรงพ่อช่าง
ใช่ค่ะ อยู่ตรงเพาะช่างค่ะ
ทำรุ่นสมัยพ่อแม่เหรอ
ใช่ค่ะ ตอนนี้คุณแม่ก็ยังขายอยู่หน้าเพาะช่างทุกวัน
อ๋อดีเลยครับ
ใช่ค่ะ
ใกล้ๆเพื่อนบ้านเรา
ใช่
เออ
ค่ะ
อะไรอาเม้งสุกี้
อาม่ง
อามุ่งอามุ่งสุกี้
ค่ะค่ะ
เป็นพิเศษยังไงกับมุ่งสุกี้ เออดู healthy ดีเนาะ
ค่ะลองเล่าให้ฟังก็ได้
ไหนมี story ไหม
เออก็จะ
นี่ก็คืออามุ่งเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็จะเป็นสุกี้หม่าล่าค่ะ แล้วก็ที่นิยมกันตอนนี้เลย
อ๋อ อ่าคิดสูตรเองเลย อ่าจุดเด่นคืออะไร
เออจุดเด่นก็จะเป็นหม่าล่าค่ะก็รสชาติเผ็ดเผ็ดชาค่ะ
อ๋อเผ็ดไหมเนี่ย ชาเหรอ ก็ไม่ได้รู้รสอย่างนี้กินหมดก็ไม่รู้รส
สามารถสามารถเลือกระดับความเผ็ดได้ค่ะเผ็ดน้อยเผ็ดปกติเผ็ดมาก
อ๋อ ผมกินหม่าล่าไม่ค่อยเป็นว่ะ กินแล้วปากมันชาหมดเลยอ่ะ อันนี้เผ็ดหรือไม่เผ็ดจ๊ะ ใส่หม่าล่าเออไหนหม่าล่าเป็นยังไงอ่ะ อันนี้เหรอโห
อันนี้ก็จะเป็นพริกแกงหม่าล่า
เห็นก็ชาปากแล้วอืม ดีจ้ะแล้วใส่นมด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ มีใส่นมเพื่อลดความเผ็ดด้วย
อ๋อเออแปลกเว้ย ใส่หม่าล่าแล้วก็ใส่นมเพื่อลดความเผ็ดเออ
ใช่ค่ะใส่ผงคอลลาเจนด้วยนะคะ
แล้วจะใส่ไปทำไมหมาอ๋อคอลลาเจนเหรอ
อ่ามีผงคอลลาเจนด้วยค่ะตัวนี้เป็นร้านอาหารใต้ค่ะ
ครัวลูกสาวใต้ โต นี่เขาเรียกอะไรจ๊ะเนี่ย
เป็นทอดมันของภาคใต้ค่ะ เป็นเรือทอด
อ๋อ อันนี้แกง
เป็นใบเล็บคุดผสม
แกงเหลืองเหรอนี่แกงอะไร
แกงไตปลา
แกงแดงปลาอ๋อ อันนี้ห่อหมกเหรอ อะไร
อันนี้น้ำยา
อ๋อน้ำยา
น้ำยา อันนั้นตักไว้
เออ โอ้น่าดูเผ็ดดีเนาะ คุยกุ้ง คนขายหายไว้ร้านนี้ ข้าวไก่คาราเกะ
ร้านโฮริมารุค่ะมีขาย
อ๋อ
เป็นเมนูที่ทานง่ายใช่ค่ะใช่ค่ะมีทั้งเป็นมาม่าไก่แซบแล้วก็มีเป็นพวกเป็นสายยำแซบก็มีค่ะเทริยากิก็มีค่ะแล้วก็เมนูที่ขายดีเป็นวาซาบิมายองเนสกลุ่มทานง่ายกลุ่มวัยรุ่นชอบทาน
โฮริมารุ อ๋อ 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 ที่ซื้อแล้วก็ไปกินที่ดูดนตรีไป
ค่ะ
อันนี้อะไรสเต๊ะอาซอนี่อาซอเหรอ
ไม่ใช่ค่ะน้องอาสอง
ไม่ใช่ เอาน้องอาซอโอ้ มีสูตรพิเศษยังไงเนี่ยเออน่ากินดีนะ
ของเราเป็นไม้กลมเนื้อนุ่มค่ะ ของเราเป็นเจ้าแรกๆเลย
อ๋อ
ที่ทำไม้กลม
แล้วขายที่ไหนจะมีร้านไหม
เอ่อร้านเราอยู่สะพานพระนั่งเกล้าค่ะ
อ๋อเฮ้ยแต่นนจ่ายเงินเขาด้วยนะเว้ยมึงเอ้ยอยู่พ่อนางเก้าจ้ะอ๋อดีจ้ะ
ค่ะ
ช่วยช่วยถือไหมคะ
เฮ้ยนนท์ไปจ่ายตังค์เขาด้วยเออ เลมอนฮันนี่ขายอะไรเนี่ย
ขายน้ำผึ้งมะนาว
น้ำผึ้งมะนาวอันนี้คืออะไรจ๊ะ
ตัวนี้จะเป็นรังผึ้งแท้
ฮะจริงเหรอ
ใช่
มีฟาร์มเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ แล้วกินสดๆอย่างนี้เลยเหรอ
กินสดๆได้เลยค่ะ
เหรอ
หรือว่าไปทานคู่กับไอศครีมหรือโยเกิร์ตก็ได้ค่ะ
อ๋อหวานเลยอย่างนี้
หวานเลยค่ะ แต่ไม่เลี่ยนค่ะ
อ๋อนี่คือน้ำผึ้งแท้ๆเลยนะ
ใช่ค่ะตรงนี้เป็นน้ำผึ้งมะนาว
อ่า
เออจะไม่ผสมน้ำตาลเลยค่ะหวานจากน้ำผึ้งอย่างเดียว
หวานธรรมชาติอ่าโอเคน่าทานทุกอย่างเลย หมูกรอบตลอดไป
ร้านหมูกรอบ
จริงเหรอกรอบตลอดไปจริงๆเหรอ หมูกรอบตลอดไป เข้าปากแล้วยังกรอบอยู่ไหมเนี่ยโอ้โหน่ากินนะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อ เปิดร้านที่ไหนเนี่ย
ที่ตลาดพลู
อ๋อตลาดภู
ร้านนี้ค่ะเป็นร้านแฟร์ช็อกโกแลตค่ะ
อ่า
คอนเซ็ปต์คือการนำเอา
สวัสดีครับ
เมล็ดโกโก้เป็นตัวโกโก้จากต่างจากรอบอ่ารอบประเทศไทยเลยค่ะค่ะก็จะมีแต่ละพันธุ์ก็จะแตกต่างกันไปเดี๋ยวลองให้คุณเจ้า
อ๋อ โอ้โหนี่เป็นแบบละเอียดนะ
ใช่ครับพวกนี้
ทำช็อกโกแลตละเอียด
พวกนี้จะเป็นชื่อตำบลหมดเลยครับเพราะว่าเราอยากให้คุณค่ากับตำบลเล็กๆครับ
ฮะ อ๋อคือผลิตในประเทศไทยนะ
ใช่ปลูกในไทยหมดเลยแล้วก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาล
อ๋อ เป็นโกโก้น้ำ
เป็นเครื่องดื่มแล้วก็มีแบบเป็นซองไว้ชงไปชงที่ทานที่บ้านหรือว่าทานเล่นก็ได้ครับ
หรือ อ๋อ อ๋อ เย็นมีไหม
มีครับ
อ๋อ
แบบเย็นก็มีเหมือนกัน
เอาสานนท์เลี้ยงแก้วดิสานนท์เอาไปไหนแล้ว บอกให้จ่ายตังค์เลยหนีไปเลยสานนท์
อาจารย์ลองทานดูไหมคะเขาจะมีแบบว่าเป็น
เป็นเม็ดเหรอ
มีมีแนะนำให้ชิมครับ
เม็ดเล็กๆใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมแนะนำให้ชิมก่อน
มันมีคาเฟอีนไหมโกโก้เนี่ย
ต่ำกว่ากาแฟสิบเท่าเลยครับแต่จริงทานแล้วจะง่วงนอนครับ
เออ ฮะ
ทานแล้วจะหลับสบายครับ
จริงเหรอเดี๋ยวมันนี่งานอีกไกลเลยจะหลับเลยไหมเนี่ย
ใช่ อันนี้อมตรงกลางลิ้นได้เลยครับ ตัวนี้มาจากนาลึกที่นครศรีธรรมราชเก็บเกี่ยวช่วงฤดูหนาวครับ เป็น dark แปดสิบเปอร์เซ็นต์มีความเป็น cashew nut malt earthy แล้วก็
อืม
creamy ครับ
อร่อยดีนะ
เดี๋ยวผมให้ลองอีกกินทานอีกตัวครับ
เอาสามนมึงลอง ได้คุณลอง
ได้
ไม่พอดีมันเปิดอยู่เดี๋ยวมัน
อ่า
อร่อยดีนะไม่ค่อยหวานด้วย
อันนี้อมอย่างเดียวได้เลยครับ ใช่ครับ ตัวนี้จะมีความเป็นพวกผลไม้รสหวาน มีความนุ่ม
อ๋อดีนะเส้นทางเศรษฐี
มีความเป็นดอกไม้ครับ
ช่วย
แล้วก็มีความ
มีวันนี้วันเดียวนะ รีบมาเลยนะถึงสองทุ่มนะมีสองวัน
อาจารย์คะกะเพราอันดับสองของโลกค่ะสดชื่น
อ่ะเฮ้ย กะเพรากายละเอียด
ใช่
ฟังแล้วดูแบบบรรลุธรรมะไงไม่รู้นะ
ถ้าถ้าแบบว่าตอนเขาผัดอยู่อะจะหอมมาก
อ๋อ
ค่ะเป็น
แล้วกายหยาบกินได้ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้โหน่ากินมากเลย นี่ไข่เป็ดเหรอ
ใช่ครับเป็นไข่เป็ดลาวาครับ
โอ้โห ทอดยากไหมเนี่ย
ก็ระดับหนึ่งครับต้องคุมไฟให้ได้
โอ้โหแค่ทอดนี่เออนี่อะไรไข่เจียวเหรอ
อันเป็นไข่เจียวครับ
ไม่ได้หม้อนี่มีอะไรไหนเปิดหม้อหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นหมูครับ
อันนี้กายละเอียด
ใช่ครับของเราจะเป็น
คือหมูสับเหรอกายละเอียด
หมูสับใช่
อ๋อเรียกว่ากายละเอียด
ใช่ครับ
แล้วเนี่ย
อันนี้จะเป็นเนื้อครับ
เผ็ดไหมเนี่ย
เห็ดครับ
โหน่ากินดีเนาะ แล้วคนไม่กินเผ็ดทำไงอ่ะ
ก็วันนี้ก็เราอยากให้แบบสัมผัส
อ๋อแล้วนี่อะไรเนี่ย
ถึงเครื่องอันนี้เป็นใบกะเพราครับที่เอาไว้ผัดครับ
อ๋อ ผัดแล้ว ตักราดข้าวเอา
ใช่ครับสองสาขาใช่ครับ
แล้วทำขายที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เรามีสองสาขาครับที่กาญจนบุรีกับอยุธยาครับ
โอ้โหอย่างนี้กรุงเทพต้องรีบมากินเลยนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าไม่มีให้กินง่ายๆวันนี้
ก็
เอารีบมาแล้วก่อนสองทุ่มนะเอาให้หมดหม้อสองหม้อนี่เลย
ใช่ครับ มีมีเติมอีกเยอะครับ
อย่าให้เสียศักดิ์ศรีคนกรุงเทพ
<laughs> ต้องมาชิมครับขอบคุณครับ
ต้องมาอุดหนุนเพื่อนๆเราหน่อย เออสนุกดีนะงานชิลมากครับพวกเราบรรยากาศอากาศดีด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวไปไปคารวะ
แล้วก็จะมีบูธตรงนี้เขาเรื่อง
พี่ช้างก่อน สวัสดีนะ
หนูมาจาก เอ เอส ค่ะเชิญ
มีกิจกรรมแนะนำหนังสือ
ไปบูธ
อ่ะไป เอ เอส หน่อยไป
เอ เอส ค่ะ
สัญญาดีไหมเนี่ย เอ เอส เนี่ย
สัญญาณดีดีที่สุด
เออไม่ใช่แบบกระตุกกระตักกระตุกกระตักไลฟ์สดเออ
สัญญาณดีที่สุดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เอ เอส จะมีจุดรับทิ้งขยะ e-waste ค่ะเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อ พวกอะไรโทรศัพท์แบตเตอรี่
ใช่โทรศัพท์ แล้วก็แบตเตอรี่มือถือเนี่ยค่ะ
อ๋อเอาไป
อุปกรณ์เสริมมือถือแท็บเล็ตชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์
อ๋อ
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ
มาทิ้งได้เนาะ
ค่ะ
ที่เราไปทิ้งที่เขตก็ได้แล้วก็ที่เขตเราก็มีให้ทิ้ง
ใช่ มีหลายจุดเลยค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ดีครับ ขอบคุณมากเลยนะ
ขอขออนุญาตถ่ายรูปอาจารย์
โอเค ได้จ้ะมาถ่ายด้วยกัน ถ่ายเลย อ่ะถ่ายยัง
อ่ะถ่ายแล้วค่ะ
โอเค อ่ะถ่ายด้วยกันมา อ้าวน้องข้างหลัง โอเค เฮ้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป ไปหาผู้ใหญ่ก่อนขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณเอเอสนะ
ขอบคุณนะคะ
ไปไปสวัสดีผู้ใหญ่ก่อนเว้ย ครับผม ยินดีเลยครับมาเลยครับ อ่ะนนท์ไปไลฟ์ก่อนไป เดี๋ยวให้ไปมึงไปไลฟ์ไปหาพี่ช้างก่อนเดี๋ยวตามไป
ได้ โอเคครับ
เอ้าถ่ายให้หน่อยได้ไหม
ไป
ไปหาพี่ช้างเลยไปตามไป
ได้ครับอาจารย์ มีโซนหนังสือนะครับทุกคนตรงนี้ นี่เป็นโซนบอร์ดเกมใช่ไหมพี่อ่าเป็นโซนบอร์ดเกม
กิจกรรมบอร์ดเกมครับ มีกิจกรรมบอร์ดเกม
ครับ
แล้วก็มีสำนักพิมพ์ต่างๆก็มาขายหนังสือมีบูธของสำนักพิมพ์มติชนและสำนักพิมพ์อื่นๆด้วย
อ่าสำนักพิมพ์ก็มา อ่า ก็ใครมาซื้อหนังสือได้ด้วยนะครับวันนี้ไม่ใช่มีแค่
ได้
ดนตรีอย่างเดียวเนาะมีอาหารมีหนังสือนะครับ นี่เวิร์กช็อปปั้นดิน
ใช่ครับมีเวิร์กช็อปปั้นดิน
บอร์ดเกมครับ
อ่า น้องๆมาเล่นบอร์ดเกมกันได้
ปั้นดินก็มีดินเป็นดินเอ่อ
ก็เป็น clay พวกแบบ
ที่ไม่มีสารเคมีใช่ไหมฮะปลอดภัยสำหรับเด็ก
ใช่ ปลอดภัย นี่ครับน้องๆมาปั้นกันหลายคนอยู่
ใช่
จาก เอ็ม เทค
อ๋อครับอ๋อเป็นนวัตกรรมจาก
ใช่ครับ สวทช
เอ็มเทค สวทชครับผม เดี๋ยวมีวาดรูปด้วยฮะ
อันนี้มีรับวาดรูป
รับวาดรูป
วาดรูปเหมือนครับ
จากสมาคมการ์ตูนนะครับ นี่พี่ๆวาดอยู่ ดีครับพี่ เอาตามสบายเลยครับ โอเค ท่านผู้ว่ายังไม่มา
ไปร้านหนังสือ
เอาไปร้านหนังสือก่อนโอเคไปพี่ไป
อันนี้เป็นโซนหนังสือ
อ่า
โซนหนังสือ
นี่ครับคนจัดนี่พี่ตรง
เราก็มีมีสิบสี่สำนักพิมพ์มานะครับ ก็มีสำนักพิมพ์มติชน แล้วก็เพื่อนสำนักพิมพ์
อ๋อสิบสี่สิบสี่สำนักนะครับ
อันนี้เป็น ใช่สิบสี่สำนักพิมพ์
อันนี้ของมติชนนะฮะ
ก็มาออกบูธขายหนังสือความรู้
อ่า วันนี้ลดราคาด้วยไหมพี่
ใช่ครับมีลดพิเศษทุกร้านครับ
อ่า อ่าลดพิเศษนะครับ
แล้วก็มีของแถมพิเศษใช่
ถ้าไปซื้อปกติไม่ลดขนาดนี้อ่าต้องมาที่งานเท่านั้น
สำนักพิมพ์แสงดาว อันนี้เป็นของมติชนครับ
อ่ามติชนสีเขียวอันนี้
มติชนก็มีลดแล้วก็ซื้อของแถม มีของแถมพิเศษ
อ่ามีของแถมต่างๆครับโอเคมีหนังสือออกใหม่ไหมฮะ
อ่า นี่ครับหนังสือออกใหม่จะอยู่ด้านนี้
อ่า New Best Seller
อันนี้จะเป็นเล่มใหม่ที่เพิ่งออก
นี่เป็นเล่มใหม่ๆ ก็มาหาความรู้กันนะครับที่งาน Knowledge Fest นะครับ ของมติชน
สารพิมพ์สารคดีเมืองโบราณ
อ๋อสวัสดีครับพี่เจอกันอีกแล้ว อ๋อวันนี้ยังไม่ไม่ไม่ได้มาด้วยฮะ ได้ครับพี่ อ้าวอาจารย์ครับ
อันนี้สำนักพิมพ์ต้นฉบับ
ได้อะไรเปล่า
ยังไม่ได้อะไรครับ
เพิ่งซื้อเล่มนี้ไปเว้ย นี่เพิ่งซื้อเล่มเกิดบางปะรุษไป อันนี้ก็ดีเฮ้ยอันนี้มีรูปผมด้วยเว้ยอันนี้เวอร์ชันใหม่ป่ะ
อ๋อ
เวอร์ชันใหม่ไหมเพิ่งออกป่ะ
Here
อ่าไหนเปิดดิ
New Edition
เฮ้ยลองหาดูมีรูปผมหน่อยแถวๆนี้แหละ คนเขียนก็ดีนะนี่เราเอาไว้เราเอาไว้แจกคนต่างชาติเลย The Very Bangkok เจอตอนหาไม่เจอว่ะเมื่อก่อนเขาเปิดให้ดูว่ามีรูป เราอยู่ด้วย นี่คือหนังสือที่เราเอาไว้แจกแขกต่างชาติที่มา เพื่อให้เขาเห็นว่ากรุงเทพเป็นยังไง เออคนเขียนเก่งมากเลยเพิ่งปรับปรุงเล่มใหม่หาไม่เจอไม่เป็นไร แล้วก็เล่มนี้ก็ดีนะเกิดบางปะรุษ นี่ก็เพิ่งซื้อไปเขามาเปิดตัวหนังสือสองเล่มมีเวอร์ชันหนึ่งสองแล้วก็เวอร์ชันสาม แล้วก็มีหนังสือไทยฝรั่งอีกเล่มหนึ่งเอ๊ะอะไรวะ
อันนี้อาจารย์ที่เปิดใหม่ที่เปิดตัวพร้อมกัน
อ๋อบางกอกโมเดิร์นอันนี้ก็สวย เฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ยเออเก่งเว้ย ดีมาก เขาเพิ่งอัปเดตใช่ไหมเล่มนี้อ๋ออันนี้สำนักพิมพ์มติชนเหรอ อ๋อใช่เมื่อก่อนเขาเปิดตัวที่นี่ต้นวางเนี่ยเออสวยดีเลย แล้วมีหนังสือฝรั่งอีกเล่มไหมเหรอ ที่เขาเพิ่งเพิ่งออกไปอ๋อนี่ไง Diego Chronicle แต่ไม่ได้อ่านเลย สวัสดีครับพวกเราหนังสือเยอะดี เรียบร้อยดีนะ คนอ่านหนังสือเยอะขึ้นไหมเนี่ย
นี่มติชนครับอาจารย์
อ้าวตรงนี้อะไร best seller
ใช่ครับเป็นหนังสือออกใหม่
โฆษณาอย่าง best seller
นี่นะครับอย่าลืมโซเมียนะครับคุณชัชชาติโซเมียที่วันนั้นซื้อไป
ฮะ อ๋อ
อ่า
ผมซื้อไปยัง
ซื้อไปแล้วที่งานที่
โอ้อ่านไม่มีเวลาอ่านมา
สัมมนาใช่ไหมครับที่ประชาชาติ
เออใช่ โอ้ยนี่เด็กอ่านหนังสือเลยเนี่ย เก่งมากเลยลูกโอ้ย
<laughs>
อนาคตไกลแน่เลยโตขึ้นอย่างนี้
อันนี้ออกใหม่ครับ
ดีนะคุณพ่อเออ
The Lost Human ครับอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมคุณวันชัยพี่จอวันชัย
ใครเขียนนะ อ๋อโอเค
ใช่ครับเพิ่งเปิดตัวไป ใช่ครับเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวาน อันนี้เพิ่งออกใหม่ The Lost Human
อ๋อ ด็อกเตอร์รู้ทุกเรื่องจริงเหรอไม่รู้เลยอันนี้ชัดเจนนะนี่ตอบแทนได้เลย สวัสดีจ้ะซื้ออะไรจ้าวันนี้ ดีอ๋อประวัติศาสตร์เหรอ
ประวัติศาสตร์นี่เพิ่งพิมพ์ใหม่ครับประวัติศาสตร์อยุธยาพิมพ์ซ้ำไปครั้งที่สี่
ดีครับ อ๋อ อ่ะพวกเรามาเลยนะ เฮ้ยธนนท์ เออเรื่องนี้น่าสนใจเว้ย Restorative City
อ่า
ใช้เมืองเยียวยาใจอ้าวอันนี้อันหนึ่ง ซื้อก่อน
ของอาจารย์ธงทองเพิ่งออกใหม่
ซื้อไปแล้ว จารย์ทองประชุมลับที่ไม่รับเทคนิคในการประชุม The Lost ที่เป็นนิยายเหรอ
The Lost Human เป็น
เออเอาดิเอามาเล่มหนึ่ง
เป็นสารคดีครับ
โอเค ได้ครับ
พูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม
มาพวกเรามาแวะกันนะ
อาจารย์ครับมีมติชนพาทัวร์พาทัวร์เมือง
เอา โอ้ยายแปงที่เราไปเคลียร์หาบเล่แผงลอยให้ไงตรงวัดคณิกาผล
ใช่ครับ
อ๋อไปไหนเมื่อไหร่เนี่ย
อ่าวันเสาร์ที่สิบห้ามีนาครับท่าน
แล้วตกลงกระดูกกันอะเป็นกระดูกยายแฟงจริงไหม
กระดูกในวัดใช่ไหมครับเขาว่าไม่ใช่ครับท่านใช่
เออ ไม่ใช่ใช่ไหมแต่นั่นคือที่ไปไหว้ยายแฟง
ใช่ใช่ครับ
วันที่เราไปตอนหกโมงเช้าเลย
เฮ้ยอย่าไปบอกเลยไม่ใช่
เอ้ยยังกระดูก เออ
ออกอะไร
ผมว่าไม่ใช่นะอาจารย์เขาว่ามา
ไม่เป็นไรก็ว่าความจริง
นะ
อ่าเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ อ่าเสาร์หน้าครับท่านวันที่สิบห้ามีนาครับอ่าตั้งแต่ช่วงเช้าเก้าโมงถึงหกโมง
กี่โมง แล้วไปจองที่ไหนเนี่ย
ก็จองได้สแกนที่ คิว อาร์โค้ดนี้ได้เลยครับ
อ๋อ โอเคอย่างนี้มันจะสแกนได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวให้ผู้ชมสแกนเอา
ครับผม ได้ครับผม
แล้วรับกี่คนทั้งหมด
อ่าตอนนี้เหลือเยอะอยู่ห้าที่สุดท้ายครับ
แต่เขาบอกยายแฟงนี่ไหว้แล้วโหศักดิ์สิทธิ์นะ
ใช่ครับ
ผมไหว้ยายศักดิ์สิทธิ์เลยเราไหว้ขอให้
อ๋อ
ช่วย
หอยไล่
ให้ช่วยเคลียร์พื้นที่ช่วยคุยกับเขาเขาก็จบจริงๆนะ
พื้นที่แถวนั้นเหรอ ครับ
เอออยู่มาสามสิบปี
เป็นทวดด้วยเป็นทวดของทวดอาจารย์นงทอง
เออใช่เป็นญาติอาจารย์ธงทอง
ใช่ครับและอาจารย์ธงทองนำชมด้วยนะครับทริปนี้
เออฝากไป จัดทัวร์นั่นหน่อยดิ Optimus Prime <laughs> ดูดิว่ามันความเป็นมาเป็นยังไงตลาดน้อย Optimus Prime
ก็เคยจัดทริปไป
ใช่
อ๋อโหหนังสือเยอะแล้วเรา แวะมาเยี่ยมมันได้นะ ก่อนสองทุ่มนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ติดไลฟ์ไปแล้วขอโทษทีนะ อ่ามาแล้ว ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ขับรถมาเดี๋ยวต้องมีงานศพต่ออีกสวัสดีครับพี่ช้าง ไลฟ์สดอยู่นะเอาอธิบายหน่อย สวัสดีครับโอ้นี่ท่านผู้อาวุโส เขาเรียกอะไรนะกุมาร
กุมารสยาม
เอออีกคนมามาเนี่ย
สองกุมารสยามมาพี่จิตไม่มา
เออ
พี่สุจิตไม่มา
สบายดีนะฮะพี่ช้างแกจะพูดไม่ค่อยได้ยินแล้วไอ้ตาเป็นอะไรเป็นล้มเหรอ
ใช่
ฮะขอกินยา
กินยา ละลายริ่มเลือดไง
โอเคครับเยี่ยมมาก นี่คือผู้จัดนี่คือจิตวิญญาณ ของขับเคลื่อนสังคมไทยมานานมากเลยนะเอออานนท์เรียบร้อยดี
เรียบร้อยครับ
คารวะพี่ช้างยัง
ได้เจอแล้วครับ
อ่า
สวัสดีนะครับ
แต่คุณปราบนี่ไม่ใช่ลูกใช่ไหมหลาน
ลูกสิ
ลูกเหรออ้าวลูกเหรออ้าวจริงนี่
ลูกสิ จริง
อ๋อแต่พี่โต้ไม่ใช่ลูก
เออพี่ต้องละ
เออกับตนนะงั้นขอ ร่วมเฟรมกับ ฮีโร่ครับไอดอลครับ ที่ขับเคลื่อนเรามาแล้วก็มีสื่อดีๆให้คนไทยมาตลอดนะหลายสิบปีกี่ปีแล้วเนี่ยพี่ช้าง
สี่สิบเจ็ดแล้ว
สี่สิบสี่สิบเจ็ดปีมีกี่นิตยสารตอนนี้
โอ้หลายหัวมากอาจารย์เยอะ
หลายหัวนะศิลปะวัฒนธรรมอะไรหลายอย่าง
มีออนไลน์ด้วย ไม่ได้ ไม่ได้มาครับ
ไม่ได้มาครับคู่คู่หู พี่ติดใจอยู่ไม่ค่อยสบายมั้งดีขึ้นยัง
ใส่ดีขึ้นแล้วครับ
ดีขึ้นนะ ยินดีครับพี่ช้างขอบคุณนะครับเมื่อวานขอโทษทีไม่ได้มาพอดีติดงานสัญจร เดี๋ยวไปดูงานก่อนขอบคุณนะครับอ่าพวกเรา ได้เจอพี่ช้างปูชนียบุคคลของวงการสื่อวงการหนังสือไทยอ่ะไปแล้วเดี๋ยวไปเดินดูมาเลยนะครับถึงสองทุ่มนะมิวเซียมสยามนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมาลงที่สถานี
สนามชัย
รามชัยแล้วเดินเข้ามาถึงเลยฮะถึงสองทุ่มยังมีอาหารมีหนังสือมีกิจกรรมเดี๋ยวเออไปดูวงดนตรีก่อนเว้ย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีดนตรีของเราเองครับขออนุญาตสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มีวงดนตรีลูกทุ่งนะ โอ้บรรยากาศดีมากแล้วพวกเรา สีเขียวแล้วก็ร่มแล้วเนี่ยไม่ร้อนละมาได้เลยฝุ่นไม่มีนะวันนี้ เฮ้ยเมื่อเช้ามันมีงานโยโยคะที่ดีมากเลยว่ะเออ
อ่าที่ไอพิลาทิสครับที่สวนเบญ
ครูแก้วใช่ไหมคือเออดีมากเลย
สวนเบญนะเขามีทุกวันอาทิตย์เช้าครับ
ดูอาทิตย์แล้วก็มีฮิตต่อด้วย
ใช่ครับ
เออ
ดีมากครับ
อ้าวเพลง อันนี้คือวงดนตรีกทม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เพลงอะไรจ๊ะ
มีแนวลูกทุ่งค่ะ
ลูกทุ่ง อ๋อ ไหนคนไหนเป็นนักร้องอ้าวคนไหนเป็นนักร้องนำเนี่ย
อ่านักร้องหลายคนเลยค่ะ
อ๋อนี่
เบนครับพี่เบนกอยยิ่ง
โอ้
เดี๋ยว
พร้อมยังพี่
ปีนี้จะเกษียณแล้วงานสุดท้ายแล้ว
อ๋อ โอเคเอาให้เต็มที่นะกี่โมงร้องกี่โมง
เดี๋ยวนักร้อง มีนัก มีนักร้องอาชีพด้วย
ห้าโมงครึ่งครับ
เอาเลยได้ปะ
เขาเขาสัมมนาแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
อ๋อก็สัมมนาสัมมนายัง
กำลังสัมมนาอยู่ครับเดี๋ยวอีกสักสิบห้านาทีก็เสร็จแล้วครับ
เอาอยู่ในห้องนั้นเหรออ๋อ อันนี้ก็วงของกทมนะขอบคุณทุกคนนะ
กำลังครับ ครับกำลังจะ sound check ครับ
อ่า sound check โอเค
ครับผม
วันนี้มีทศพลด้วยครับทศพลครับ
ทศพลมากี่โมง
ก็ประมาณหกโมงครับ
อ๋อโอเค
แล้วก็มีดวงตาคงทอง
นักร้องอาชีพ
อ๋อถึงวันนี้เล่นยันสองทุ่มเลย
ครับ
ห้าโมงครึ่งถึงสองทุ่ม
ครับ
ครับผม
มาได้เลยนะ
แล้ว ครับพร้อมอลังการชุด
ลูกทุ่งล้วนๆเลย
ครับหางเครื่องเต็มวงเลยครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับ
มีหางเครื่องด้วยครับ
หางเครื่องจากไหน
ก็ต้องตามที่นี่ครับครับผม
กทม อ๋อแล้วนั่นมาบอกว่าชื่ออะไรประสิทธิ์มา
ผมประสิทธิ์ไม่ได้มางาน
เอา เออไม่เอาประสิทธิ์มาด้วยนะ
ประสิทธิ์เขาอีกงานหนึ่งครับ
อ๋อเขาไปไกลแล้วเออโอ้บรรยากาศดีนะครับ
ครับ
แวะมาได้พวกเราถึงสองทุ่มนะมาเลยเนี่ยของกินอะไรเพียบเลย แล้วก็มีกิจกรรมอันนี้ของกทม
จะให้ sound check สักเพลงอะไรไหมครับ
เอาเลย
อ่ะมา
เอาสักเพลงนะเดี๋ยวจะไลฟ์อยู่จะจบๆจะได้เฮ้ยเขาจะด่าป่ะเนี่ย เขาเขาเขาหนวกหูป่ะ เฮ้ยเขาเสวนาอยู่ป่ะ เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยว
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวหนวกหูเดี๋ยวเดี๋ยวหนวกหู เออแหมเอาไม่เป็นไรจะดีให้ผู้ชมจะได้มาฟังที่นี่
ครับ
แหมโอเคไม่เป็นไรนะพวกเรา ขอบคุณนะครับ หลายด้านเนินเขาปรับปรุงอยู่นะเป็นที่ของทรัพย์สินก็ปรับปรุงหลายอย่างแล้วน่าจะดีขึ้น โอเคสานนท์ไปแล้วมีอะไรคืบหน้าบ้างอธิบายดิ เราได้ไปด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยไหมเรื่องคนไร้บ้านเป็นไงบ้าง
ขนมครับ เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวได้ผู้รับจ้างแล้วฮะแล้วก็จะเข้างานสัปดาห์หน้านี้
ปรับปรุงไอ้ตรงประปาแม่สีให้เป็นที่อยู่ของคนไร้บ้านชั่วคราวใช่ไหม
ประปาแมนสี่ครับ ก็จะเป็นศูนย์คล้ายๆว่าศูนย์ฟื้นฟูครับแล้วก็จะมีหลายมูลนิธิมาช่วยกัน
โอเค ได้ครับ โอเคนะ ไปแล้วพวกเราสวัสดีครับเดี๋ยวก็ไม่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 ให้ฟังละให้มาฟังเองถ้าอยากฟังก็มาฟังเองนะเดี๋ยวจะเริ่มห้าโมงครึ่งนะครับพร้อมเต็มที่นะ โอเคครับพวกเราพร้อมวงใหญ่มาเลยครับวงดนตรีลูกทุ่งนะอากาศดีฮะวันอาทิตย์ไม่ต้องเสียตังค์เข้ามาฟรีเลย ความบันเทิงแล้วก็พื้นที่สีเขียวโอเคครับขอบคุณมากครับ